ตังทอนค่ะ
ตังทอน แค่นี้เอง เราไม่มีเศษเหรอ
อีกอบมึงมีปะ ไม่มีใช่ไหม
เออ
พี่ทอนหนูห้าบาทก็ได้ค่ะ
บาทหนึ่งก็ไม่มี เอางี้ ให้พี่แปดสิบแล้ว
ขับวนไปค่ะ
ขับวนไหน
ขับวนไปค่ะ
วนรอบตึกเนี่ยนะ
วนไปจนกว่ามันครบแปดสิบบาทค่ะ
บ้าปะเนี่ย
พี่จะเอาแปดสิบไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ แต่
ก็ขับวนไปค่ะแบบที่เพื่อนหนูบอก
แล้วคนไทยปะ
เป็นคนไทยค่ะแต่เจอแบบนี้บางทีก็อยากเป็นคนอิตาเลียนค่ะ Now drive, don't not be a bad driver, go vai via, put your feet on the pedal and drive.
หัดมีน้ำใจบ้าง
ขับวนไปค่ะ
มันเสียเวลา
ขับวนไปค่ะ
ว้า อะไรกันกันหนาวะ
คือถ้าพี่พยายามจะทอนหรือพยายามจะหาเงินมาทอนตั้งแต่แรกนะคะเศษเจ็ดบาทหนูปัดให้พี่ได้ค่ะพี่เล่นไม่แคร์ใครแบบเนี้ยขับวนไปค่ะ
เอ้าไปก็ไป
ขับวนไปค่ะ จอดค่ะ
ไอ้คิม ลงตรงนี้เดินไกลนะมึง
อย่าหวังว่ากูจะจ่ายเงินเพิ่ม
ลงอีวัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง